เปิดตัวแล้ว Honor X50i+ รุ่นกลาง ดีไซน์สดใส ให้จอ 90Hz พร้อมกล้อง 108 ล้านพิกเซล มีชาร์จเร็ว 35 วัตต์ ล่าสุดทาง Honor ก็ได้เปิดตัว Honor X50i+ สมาร์ทโฟนรุ่นกลาง โดยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,599 หยวน หรือประมาณ 7,900 บาทครับ ส่วนสเปคมีตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus ความสว่างสูงสุด 2,000 นิต มีค่า refresh rate 90 Hz และ PWM Dimming 3,240 Hz ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 6080 Octa-Core ให้แรมมาที่ 12 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 256 กิกกับ 512 กิก บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย Magic OS 7.2 ให้กล้องหลังคู่ที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.75 2 ล้านพิกเซลอีก 1 ตัวครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 35 วัตต์ สมาร์ทโฟน Honor X50i+ มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นรอม 256 กิกมีราคาอยู่ที่ 1,599 หยวน หรือประมาณ 7,900 บาท และรุ่นรอม 512 กิกมีราคาอยู่ที่ 1,799 หยวน หรือประมาณ 8,900 บาท X50i+ จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศจีนในวันที่
โดย Honor
17 พฤศจิกายนนี้ครับ